และนี่ก็จะเป็นสกิล PHANTOM อันใหม่ที่ได้ฟรีๆนะครับย้ำว่าได้ฟรีๆเลยนะครับนี่ครับสามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับนี่ครับสามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับย้ำว่าได้ฟรีๆนะครับใครอยากรู้วิธีการรับฟรีๆแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับไปดูคลิปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับสำหรับรหัสนี้นะครับก็ได้มาจากน้องคนหนึ่งในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าได้สกิลใหม่ล่าสุดเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือเป็นสกิลตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ เขาได้มาฟรีๆครับนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับอาจจะเป็นบั๊กกับตัวเกมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็คือถามน้องเขาเรียบร้อยนะครับขออนุญาตน้องเขามาอัดคลิปเรียบร้อยก็คือน้องเนี่ยเขาให้รหัสมารีวิวเลยนะครับก็คือรหัสนี้เนี่ยได้ฟรีจริงๆครับใครที่อยากรู้แล้วว่ารับฟรียังไงหรือว่าเป็นบั๊กหรือยังไงเนี่ยพี่ไม่รู้นะแต่ว่าพี่จะมาเล่าให้ฟังครับใครที่อยากดูแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับสำหรับสกิลใหม่ล่าสุดนะครับสกิลนี้บอกเลยว่าถ้าจะสุ่มเนี่ยบอกเลยว่าหมดหลายหมื่น Robux นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกิจกรรมมันดีกว่านะครับกิจกรรมจะอยู่ตรงนี้ฮาโลวีนมุมล่างขวานะครับตรงนี้นะครับแล้วกดเข้ามาเนี่ยอ่ะก็จะเป็นกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับมันจะอยู่ตรงที่ฮาโลวีน spin นะครับอยู่ตรงนี้นี่ครับ เป็นสกิล PHANTOM นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยบอกเลยว่ายากมากเพราะว่าเราต้องใช้ Robux ในการสุ่มนะครับแล้วก็เวลาสุ่มเนี่ยต้องสุ่มให้ได้กล่องทองตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราได้ดาบนะครับเราได้ดาบ2อันแล้วก็ เป็นสกิล Infinity ตรงนี้นะครับก็คือรวมกันเราจะได้รวมกันปุ๊บกดรับมันจะได้เป็นสกิลใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับอันนี้คือความยากแล้วก็ใช้ Robux ในการสุ่มแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้มาฟรีๆครับตามที่พี่เปิดให้ดูเลยนะครับนี่ครับตามที่พี่เปิดให้ดูเลยนะนี่ครับฟรีๆครับสามารถกดใส่กดอัปเดตได้เลยนะครับอัปเกรดได้เลยนะนี่ครับของจริงครับนะครับแล้วก็ส่วน2สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลใหม่นะที่ใช้เหรียญ coin ซื้อเนาะนะครับน้องเขาก็ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยรหัสนี้โคตรตึงนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องพี่หน่อยละกันนะครับมาเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับอันนี้ได้บางคนนะต้องบอกก่อนนะครับว่าได้เป็นบางคนเท่านั้นนะครับพี่ถามน้องเขาละนะครับไม่ได้ได้ทุกคนนะพี่ก็งงเหมือนกันว่าน้องเขาได้มายังไงนั่นเองนะครับเขาบอกว่านะครับอย่างแรกเนี่ยเขาเข้าไปในเซิร์ฟ V นะครับอย่างแรกเลยนะเขาเข้าเซิร์ฟ V นะครับเซิร์ฟ V ตัวเองนะครับหรือว่าเซิร์ฟ V เพื่อนก็ได้นะครับอันดับที่2เนี่ยเราต้องมีนะครับสกิลนี้มาก่อนนะครับเราต้องมีสกิลที่ซื้อสกิลนี้มาก่อนนะครับนี่ครับ Infinity เนาะนะครับเราต้องมีตัวนี้มาก่อนนะครับก่อนที่มีกิจกรรมนี้นะครับผมใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับลองเอามาทำตามดูนะเผื่อได้เนาะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับอย่างที่3นะครับผมก็คือของน้องคนนี้เขาซื้อ แพ็ค799นะแพ็ค799ตรงนี้นะครับเป็น ตรงนี้เลยนะครับ season pass นะครับก็คือเขาเติมนะครับ แล้วก็น้องของน้องของน้องคนนี้เนี่ยนะครับเขาไม่เติมเขาก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้พี่ก็งงเหมือนกันว่า น้องเขาบอกว่า season pass เนี่ยเขาไม่เกี่ยวนะครับ บางคนได้บางคนไม่ได้นะครับผมทีนี้ทำยังไงต่อนะครับเขาบอกว่านะครับ พอซื้ออันนี้เสร็จเนี่ยนะครับ ก็คือเขาเข้าไปเซิร์ฟ V เหมือนเดิมนะครับ เข้าเล่น 2-3 รอบนะครับ จากนั้น skill ตัวนี้เนี่ยนะครับ skill ใหม่ PHANTOM เนี่ยเด้งขึ้นมาให้กดรับเลยนะครับ เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เด้งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็กดใส่ ติดตั้งได้เลยนะครับ แค่นี้ครับ ไม่รู้มายังไงเหมือนกัน พี่ก็งงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้องเขาบอกมาแบบนี้นะครับ พี่ก็เลยมาอธิบายให้น้องๆฟังนะครับสำหรับใครที่ อยากได้ฟรีก็ลองไปทำดูนะครับ อยากได้ฟรีก็รีบลองไปทำดูนะเผื่อมันได้เนาะแต่ว่าเราต้องมี skill นี้มาก่อนนะนี่ครับ Infinity เนาะ Infinity ตัวนี้เลยนะครับ เราต้องมีตัวนี้มาก่อนนะครับ ใครที่ซื้อไปแล้วนะ ใครที่ซื้อไปแล้วตั้งแต่แรกนะครับ ก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับเผื่อจะได้ฟรีๆเหมือนน้องคนนี้นะครับ น้องคนนี้บอกเลยรหัสโคตรตึงนะครับส่วน skill นี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ยังไงนะเดี๋ยวพี่จะลงเล่นดีไหมเดี๋ยวไว้ EP หน้าแล้วกันนะครับ ไว้ EP หน้าเผื่อได้ยืมรหัสน้องเขามา skill รีวิว skill แล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวไว้ EP หน้าเนาะแล้วก็ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวขอปิดท้ายแล้วกันนะใครที่อยากได้ไก่เบสบอลนะครับ มาตอนนี้ยังเหลืออยู่นะสำหรับดาบ rare นะ มาตามพี่มาดูกันเลยนะครับ ผมก็จะอยู่ทางด้านของเว็บ Red Shop นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ดาบเขียวดาบไฟดาบ rare อนิเมะนะครับ หรือว่าจะเป็นดาบ rare ซีซั่นที่ 5 ซีซั่นที่ 6 เคียวตอนนี้เขาเอาออกจากตัวเกมแล้วนะครับ มีเฉพาะในเว็บนี้เท่านั้นนะครับ เหลือ 19 ID สุดท้ายนะครับ แล้วก็แถม 30 Robux ฟรีๆด้วยนะครับ ทั้งดาบซีซั่น5ซีซั่น6นะครับ แล้วก็จะมีไก่เงิน 10,000 ครับ นี่ครับ การันตีได้ไก่เงิน 10,000 เลยนะครับ ใครที่อยากได้การันตีนะครับ นี่เข้ามาที่เว็บ Red Shop ได้เลยลิงก์เว็บ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีไก่ตัน map Blox Fruits ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ไก่ตันราคาถูกๆนะเริ่มต้นที่ 19 บาทเท่านั้น 19 บาทได้รหัส 100% ครับ ใครอยากได้รีบมาจัดในเว็บ Red Shop ได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ได้ฟรีคอมเมนต์ไว้ด้วย ใครที่ไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับ ส่วนใครที่เอาไปทำตามแล้วได้ก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ส่วนอีเวนต์ใหม่เนี่ยบอกเลยว่ามีหลายอย่างมาก แต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้ Robux เยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ Robux เยอะมากนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีสำหรับสายฟรีเนาะสายฟรีก็สามารถมาทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับนี่ครับภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะมีเวลานับถอยหลังเพื่อจะ reset ภารกิจนั่นเองนะครับ เรารีบมาเก็บภารกิจเพื่อจะเอา โทเค็นนะครับหัวฟักทองนั่นเองนะครับเพื่อจะมาสุ่มของรางวัลอะไรต่างๆ ได้หมดนะแล้วก็ดาบตรงนี้นะครับ เราต้องซื้อแพ็คตรงนี้นี่ครับ เห็นไหมซื้อแพ็ค799นะครับ เราจะได้ดาบตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ลืมรีวิวรหัสนี้เลยนะครับ ดาบบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ ดาบมีแต่ตึงๆนะ เองดูนะ ดาบน้องเขานะครับนี่ครับ โอ้โหอย่างมานะครับ ดาบนี่ แล้วก็ดาบไฟดาบเขียวนะครับนี่ครับ อย่างมานะครับบอกเลยรหัสนี้อย่างมานะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ทำได้ก็แสดงความยินดีกันด้วยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวว่าสวัสดีครับ